คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล จัดกิจกรรมโบกี้ 99 Rama Running Challenge โดยตอบรับคำท้าจากนายแพทย์โสภณ เมฆธน ปลัดกระทรวงสาธารณสุข เป็นการวิ่งสลับการเดินในรูปแบบสายยาวเหมือนขบวนรถไฟ ระยะทาง 5 กิโลเมตร โดยมีผู้เข้าร่วมวิ่งจำนวน 99 คนขึ้นไป เพื่อสนับสนุนการออกกำลังกาย และระดมทุนเพื่อช่วยเหลือเด็กชาวไทยภูเขาวัดห้วยป่ากั้งจังหวัดเชียงรายนำโดยศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตรศรีธรา คณบดี เป็นประธานเปิดงานและผู้นำในการวิ่งโบกี้ 99 Rama Running Challenge พร้อมทีมผู้บริหารและบุคลากรรามาธิบดี การวิ่งโบกี้ 99 แบ่งการเดินวิ่งสู้โรคระยะทาง 5 กิโลเมตร และเดินเพื่อสุขภาพรามาก้าวไกลโรค บริเวณโดยรอบโรงพยาบาลรามาธิบดีและสวนจิตรลดา จากพลังความสามัคคีของบุคลากรรามาธิบดี มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งสู้โรคระยะทาง 5 กิโลเมตร จำนวน 947 คน และเดินเพื่อสุขภาพจำนวน 235 คน รวมเป็น 1,182 คน ณ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล
การวิ่งในวันนี้เป็นการวิ่งโบกี้ 99 เป็นการรับคำท้าท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข ท่านปลัดโสพล ท่านให้เราวิ่งเพื่อสุขภาพ เพื่อความสามัคคีของคนในองค์กร สัญลักษณ์ของการวิ่งเรียงแถว ก็เพื่อให้แสดงเห็นว่าเราต้องทำงานร่วมกันเป็นทีม การวิ่งในวันนี้ท่านท้าเป็นโบกี้ 99 แต่ว่าในที่สุดเราได้คนกว่า 900 คนที่เป็น เจ้าหน้าที่ในคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมาร่วมแรงร่วมใจกันวิ่งเพื่อเสริมสร้างสุขภาพของพวกเรา
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ แล้วก็มีเพื่อนนักวิ่งหน้าใหม่นะคะ ของโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ มีเจ้าหน้าที่นะคะ มาร่วมกันวิ่งนะคะ เพื่อส่งเสริมสุขภาพของทุกคนนะคะพี่พิมเป็นไงบ้างคะ
มีความสุขและสนุกมากวันนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณกิจกรรมดีๆนะคะโบกี้99 Rama Running Challenge มากค่ะ ที่ทำให้ทุกคนได้มาออกกำลังกายนะคะทำให้ทุกคนแข็งแรงขอบคุณค่ะ
ก็วันนี้รู้สึกดีใจมากที่ได้มาร่วมกิจกรรมวิ่งโบกี้รัน 99 นะคะ ก็รู้สึกว่าแบบรามานี่มีความเป็น unity มาก ๆ เลยอะค่ะ คนอื่นว่ายังไงบ้างคะ
ก็เห็นด้วยครับ แล้วก็ดีตรงที่บุคลากรทางการแพทย์ก็ใส่ใจในสุขภาพนะครับออกมาแสดงพลังและเป็นตัวอย่างของประชาชนที่ต่อไปครับ
การวิ่งวันนี้เป็นสัญลักษณ์ของการร่วมมือร่วมพลังของชาวรามาธิบดีและเครือข่าย องค์กรที่เราจะท้าต่อไปคือเพื่อนบ้านของเราเอง คณะวิทยาศาสตร์ และเพื่อนบ้านอีกท่านหนึ่งของเราคือคณะทันตแพทยศาสตร์ เดี๋ยวเราจะส่งวิดีโอวันนี้ไปเป็นคำท้าทาย
โอ้โห เป็นแรงกดดันมากเลยนะครับสำหรับคณะแพทย์และคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยครับเป็นแรงกดดัน
และองค์กรสุดท้ายที่เราจะท้าคือบริษัทปูนซีเมนต์ไทย